สวัสดีครับ แม่พี่น้อง เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วก็ทำ เด่นหลักหน่วยไปให้แล้วนะครับทำเด่นหลักหน่วยไปให้แล้ว แถมสูตรทำแต้มสิบหน่วยไปให้ด้วยแล้วนะครับห้าสูตรเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาสูตรใหม่นะครับสองตัวบนสูตรใหม่มาฝากครับ สูตรเก่าสองสูตรได้หลุดไปงวดที่ได้ผ่านมานะครับได้หลุดไป วันนี้ก็หาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ สถิติเดินเก้างวดนะครับ สองตัวบนสิบสองคู่ตรงๆนะครับ สถิติเข้ามาเก้างวดติด งวดวันที่ สิบหกมีนาคืองวดหน้าเนี่ยจะเป็นงวดที่สิบนะครับ สองสูตรที่หลุดไปเมื่อ งวดที่แล้ว สถิติที่ผมเริ่มทำก็ มาจาก การเดินของสูตรเก้างวดเช่นกันนะครับ สูตรนี้ นี่นะครับ สถิติเก้างวดติดตอนเริ่มทำนะครับ พอมาถึงงวดที่ผ่านมานี้ มันหลุดครับ จึงหาสูตรสำรองมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากัน นะครับ แต่ผมจะทำมาให้ดูแค่สามงวดนะครับงวดที่สี่ไปลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเลข แต่ละตัวมาจากตรงไหนนะครับ เราไปดูงวดวัน ที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนนะครับผมจะเริ่มทำจากสถิติของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มาให้ดูนะครับ โดย จะใช้ หลักสิบบนสามตัวนะครับเด่นหลักสิบบนสามตัว แล้วใช้สูตรหลักหน่วยบน สี่ตัวนะครับ เอามาจับคู่ได้สิบสองคู่ตรงๆนะครับ งวด วันที่สิบหกมีนาคม สิบสองคู่ตรงๆตามสูตรจะมาตรงจริงหรือไม่นะครับอันนี้ เราก็ต้องไปลุ้นพร้อมกันนะครับ เราไปดูงวดวันที่หนึ่ง ทับสองก่อนนะครับงวดวันที่หนึ่งทับสองหลักสิบ อันนี้เลขสามนะครับผมเขียนผิดผมก็เลยเอาหมึกมาซ้ำให้มันดูเด่นนะครับ สามบวกสี่บวกสองนะครับ สามบวกเจ็ด สามบวกสี่ได้เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนับเพิ่มแปดแต้มนะครับเราก็จะได้ หลักสิบบนแบบสามตัวนะครับ เมื่อได้หลักสิบบนสามตัวแล้วเราก็มาตั้งไว้ เช่นเคยนะครับ เรียงกันลงมานะครับ หลักหน่วยสี่ตัวแล้วก็ทำไว้สี่ล็อกนะครับเรียงกันสามตัว สามหลักสี่ล็อกนะครับ สามหลักสี่ล็อกก็คือเก้าแปดศูนย์นะครับเก้าแปดศูนย์สี่ล็อกนะครับ ล็อกละสามตัวนะครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย งวดวันที่หนึ่ง ทับสองนะครับ หกบวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบห้านะครับผลลัพธ์ให้นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มแล้วไปนับเพิ่มสองแต้ม ก็จะได้หลักหน่วยบนแบบสี่ตัวนะครับ เราก็ไปวางไว้ด้านหลัง ของหลักสิบ สามตัวสี่แถวเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ได้ หลักหน่วยแล้วได้ห้าหกเจ็ดเก้านะครับห้าหกเจ็ดเก้า เราก็ไปวางไว้ที่หลักสิบที่เราวางไว้นะครับคือจะได้เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้านะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้า สามตัวบน <coughs> สองตัวบนสามตัวบน ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลขที่ออกก็คือ สามศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวคือศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวคือศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนี่นะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ปั๊บ ก็เข้านะครับแถมด้วยสองตัวล่างนะครับตรงๆอันนี้สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่แถมตัวล่างเข้าสองตัวล่างด้วยนะครับ ซึ่งมันจะ ไป คล้ายๆกับ สูตรที่หนึ่งนะครับคล้ายๆกับสูตรที่หนึ่ง ซึ่งมี เข้าบนล่างเป็นบางงวดนะครับ ไปดูงวดวันที่ ศูนย์เจ็ดวงไว้ให้ดูก่อนนะครับหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ไปดูงวดวันที่สิบหกเดือนสองนะครับสิบหกเดือนสอง หลักสิบนะครับเราได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดบวกหกนะครับ สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง นับเพิ่มหนึ่งนับเพิ่มแปดนะครับก็ได้หนึ่งสองศูนย์นะครับ เอาไปวางไว้ สาม แถวสี่ล็อกนะครับ สามแถวสี่ล็อก ส่วนหลักหน่วยเรา ได้สี่บวกศูนย์บวกห้านะครับก็เท่ากับเก้า แล้วก็นับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสองแต้มเราก็จะได้หลักหน่วย ของงวดวันที่ สิบหกเดือนสองนะครับสิบหกทับสอง เราจะได้หลักหน่วยแบบสี่ตัวคือเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ เราก็ไปวางไว้หลังหลักสิบที่เราวางไว้สี่ล็อกนะครับก็จะได้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง ห้าสองสามครับพูดผิด สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสามนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะครับ ผลเลขที่ออกงวดวันที่ สิบหก ทับสองนะครับเลขที่ออกคือหกศูนย์สามนะครับหกศูนย์สาม หลักสิบก็เข้าเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยก็เข้าเลข นะครับ นี่นะครับศูนย์สาม นี่นะครับ สามนะครับ งวดวันที่ หนึ่งมีนาคมงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา หลักสิบเรา ได้ แปดบวกเจ็ดบวกแปดนะครับสิบห้าบวกแปดเป็น ยี่สิบสามนะครับก็ได้สามสี่สองนะครับสามสี่สอง เราไปวางไว้นะครับ สามสี่สองนะครับ สามบรรทัดสี่ล็อกนะครับ เราไปดูหาหลักหน่วยครับหลักหน่วย เก้าบวกสี่บวกห้านะครับก็เท่ากับสิบแปดนะครับวางแปด นับเพิ่มไปได้เก้านับเพิ่มไปได้ศูนย์นับเพิ่มไปได้สองนะครับหลักหน่วยเราก็จะได้ ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเราได้แปดเก้าศูนย์สองนะครับ เก้าศูนย์สองเราก็ไปวางไว้หลังหลักสิบ จับคู่กันได้สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามสองนะครับสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองสองนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งทับสามหรือหนึ่งมีนาคมเลข ที่ออกคือห้าสามแปดนะครับ หลักสิบคือเลขสามหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ สามแปดนี่นะครับ สามแปดเข้าตรงๆนะครับ สามแปด เราไปดูงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมเราไปดูพร้อมกันนะครับ หกบวกเก้าบวกหก หลักสิบหกบวกเก้าบวกหกเลขสามตัวนี้มาจากตรงไหนนะครับ เราไปชมพร้อมกันนะครับวิธีคิด นี่นะครับ เลขหกนะครับเลขหก มาจากตัวนี้ครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนแล้วบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เป็นเลขตัวนี้ครับเลขตัวแรกนะครับเลขตัว หลักสิบเลขตัวนี้นะครับ แล้วนำไปบวกกับ เลขตัวนี้มาจาก หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองนะครับ ก็จะออกมาเป็นเลขตัวนี้นะครับออกมาเป็นเลขตัวนี้ นะครับ ส่วนเลขหกตัวที่สามนี้มาจาก หลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวนี้ก็ ศูนย์บวกหกนะครับก็เท่ากับหกคือตัวนี้ ส่วนเลขเก้าคือสองบวกเก้าบวกกับแปดนะครับก็เป็นสิบเก้าก็เป็นเลขตัวนี้นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเลขตัวนี้มาจากไหนเลขตัวนี้มาจากไหนและเลขตัวนี้มาจากตัวไหนนะครับ หลักหน่วย มาจากเลขตัวที่หนึ่งมาจาก นี่นะครับ หลักสิบสามตัวครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สามนะครับ จะออกมาเป็นเลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับ ส่วนเลขตัวนี้มาจากไหน ก็มาจาก การใช้ หลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่นะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ งวด ที่ผ่านมาหลักสิบอ่าสามตัวล่างครั้งที่สี่ก็คือแปดศูนย์หกนะครับก็เอาเลขบวกกันสี่ครั้งนะครับ เลขศูนย์มาบวกกันสี่ครั้งก็ได้ศูนย์นะครับ ก็เป็นตัวนี้ส่วนเลขเลขห้าตัวนี้คือเลขคงที่นะครับเลขคงที่ ที่เราจะใช้กันทุกงวดนะครับ เรารู้ที่มาของตัวเลขแล้วนะครับเราก็ไปบวก หาหลักสิบหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งมีนากันเลยครับสิบหกมีนากันเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาหลักสิบ คือหกบวกเก้าบวกหกนะครับ ก็จะได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็วางเลขหนึ่งนะเพิ่มหนึ่งแต้มนะเพิ่มแปดแต้ม เราก็จะได้หลักสิบบนสามตัวคือหนึ่งสองศูนย์นะครับวางไว้สี่แถวนะครับ สาม วางไว้สามแถวสี่ล็อกนะครับสามแถวสี่ล็อก ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วย เราก็ได้เจ็ดบวกศูนย์บวกห้าเท่ากับสิบสองนะครับ ก็นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสามนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสี่นับเพิ่มอีกสองแต้มเป็นหกนะครับ หลักหน่วยแบบสี่ตัวในงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับเราก็จะได้สอง สาม สี่ หกนะครับสอง สาม สี่ หก เราก็ไปวางไว้ที่หลังหลักสิบหนึ่งสองศูนย์นะครับ ก็จะได้ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับสองสองสองสามสองสี่สองหก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับ เราก็จะได้สิบสองคู่นะครับสิบสองคู่สองตัวบนสิบสองคู่นะครับ เอา เราก็ เอาไปจับกับ ประกอบกับ สูตรเก่าดูนะครับว่าจะมีชนกี่ตัวนะครับ เลขชน สองตัวบนตรงๆงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับ สิบสองจุดสาม สูตรเมื่อเอามาประกบกันแล้วจะได้เลขเด่นกี่คู่เราไปดูกันครับ ประกอบกับสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ ประกอบกับสูตรที่หนึ่ง มีเลขชน หลักสิบเราดูหลักสิบก่อนครับหลักสิบ สูตรที่หนึ่ง มีแปดเก้าศูนย์สองครับ หลักสิบสูตรใหม่ได้มี หนึ่งศูนย์สองอ่าชนเลขศูนย์กับเลขสองนะครับเฉพาะหลักสิบเราไปดูที่หลักสิบครับ หลักสิบมี ศูนย์สองอ่าชนศูนย์สองนะครับหนึ่งคู่ สองสองนะครับสองคู่ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งคู่นะครับ สองหกหนึ่งคู่ เป็นสี่คู่นะครับชนกันสี่คู่นะครับกับสูตรที่หนึ่ง ชนกันสี่คู่คือสองสองศูนย์สองสองหกศูนย์หกนะครับ เราจับไว้ก่อนนะครับสองสอง จับเด่นไว้สองตัวนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย ผมใช้ขออนุญาตใช้ดินสอนะครับ เด่นสองตัวบนศูนย์สองนะครับชัดอยู่ศูนย์สอง แล้วก็ สองสองนะครับ เลขที่ชนกับสูตรหนึ่งนะครับสองสอง สองหกนะครับ ศูนย์หกนะครับ จะจับไว้ให้นะครับแล้วเราไปดู สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับสองตัวบนสูตรที่สอง เราไปจับประกบกับสูตรใหม่อีกนะครับ สูตรใหม่ สูตรใหม่ กับสูตรที่สองหลักสิบ เราดูที่หลักสิบนะครับหลักสิบสูตรที่สองที่เพิ่งหลุดไปนะครับ หลักสิบมีสี่หกหนึ่งนะครับ สูตรใหม่ก็มีหนึ่งสองศูนย์ มีชนหลักสิบที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับชนหลักสิบที่เลขหนึ่งตัวเดียว ก็ มีชนเลขหนึ่งหก กับหนึ่งสี่ครับหนึ่งหกกับหนึ่งสี่หนึ่งสาม หนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งสามนะครับ หนึ่ง หก หนึ่งสี่ หนึ่งสามนะครับ สำหรับสูตรสูตรที่สอง มีชนตัวตรง ตามนี้นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหกนะครับ เราก็จะได้ สองตัวบนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ จะได้สองตัวบนตรงๆเจ็ดคู่นะครับ เจ็ดคู่ อันนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ นำไปใช้วิจารณญาณนะครับ เพื่อการตัดสินใจนะครับเพื่อการตัดสินใจ เจ็ดคู่นะครับสองตัวบนเจ็ดคู่ เรามาดูตัวนี้ครับ กับสูตร นี้สูตรระยะสั้นนะครับสูตร เดินมา อันนี้ชนกับสูตร เด่นสูตรหนึ่งได้สี่คู่ ชนกับสูตรเด่นสูตรสองได้สามคู่ซึ่งสูตรหนึ่งกับสูตรสองมันเลขมันไม่ชนกันนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ ผมจะ เอาไปมองตัวนี้ครับ กับสูตร ที่ผมวางไป หลักเด่นหลักร้อยนะครับเด่นหลักร้อย เด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยผม ใน ในชุดนี้นะครับเราจับชนแล้วมันไม่มีเลขอะไรเราตัดออกครับไปตัดออก นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำเด่น เลขเด่นล่าง ที่พ่อแม่พี่น้องได้ขอมานะครับ สำหรับคลิปนี้จะทำ ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าคือสรุปไว้คร่าวๆก่อนว่า สองตัวบนสามตัวบนนะครับสรุปไว้คร่าวๆก่อนนะครับ สูตรระยะสั้น ตามสูตรมันบอกว่า สองตัวตรงนะครับสองตัวตรง สองตัวตรงก็มีตรงแล้วก็มาหลุดนะครับสูตรนี้ตรงมาตลอดนะครับ พอมาถึงงวดงวดที่สิบสอง ก็มาหลุดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสามถ้ากลับมาเข้านะครับ สูตรนี้ก็เช่นกันนะครับ มีเข้าตรงแล้วมาเข้ากลับนะครับเข้าตัวกลับงวดที่แล้วหลุดลงล่างนะครับ เราก็ยัง จะดูทางเดินของมันอีกสักงวดสองงวดนะครับ ให้ สำหรับสูตรที่สอง สูตรที่สองจะมีชน กับชุดใหญ่คือหลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขหกนะครับหลักสิบคือเลขหก ส่วนสูตร ที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง หลักสิบ หลักสิบไม่มีชนอ่าไม่มีชนนะครับหลักสิบไม่มีชนในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี้เคยออกตัวกลับนะครับเคยออกตัวกลับ เราไปดูกันตรงนี้ครับ ไปดูกันตรงนี้ สูตรที่สองมีชนหลักสิบคือเลขหก นะครับ ส่วนสูตรที่ หนึ่งกับสองเลขที่ชนกันคือสี่สูตรไม่ใช่สูตรใหม่กับสูตรที่หนึ่งเลขชนกันคือสี่คู่นะครับสี่คู่ นะครับ ผมจึงมองไปตามแต้มนะครับมองไปตามแต้ม ถ้ามองตามแต้ม ผมได้เด่นที่แต้มแปดนะครับแต้มแปด สองหกหกสองนะครับสองหกหกสอง ถ้าเบิ้ลหลัง ในนี้มันไม่มีครับ หลักสิบเราไม่มีเลขสองมีหลักหน่วยอย่างเดียว ให้ดูที่หกสองสองหกนะครับ เด่น เด่นสองตัวบนนะครับ เด่นสองตัวบน เด่น สองตัวนะครับ สิบหก ทับสามทับสี่นะครับ เด่นสุดคือ หกสองนะครับ สองหก ตัวรอง ตัวรองนะครับคือ หกศูนย์ ศูนย์หกนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกส่วนสามตัวนะครับสามตัวผม จัดไว้ให้แบบนี้นะครับ หก หกสอง นะครับ หก หกศูนย์ คาดว่าน่าจะมีเบิ้ลนะครับคาดว่าน่าจะมีเบิ้ลสำหรับงวดวันที่ ตัวนี้ แต้มสิบหน่วยไม่ได้นะครับแต้มสิบหน่วยไม่ได้แต่ ไปได้ที่ แต้มร้อยสิบหน่วยนะครับแต้มร้อยสิบหน่วยแต้มร้อยสิบหน่วยเราได้ หนึ่งสองสี่เจ็ดนะครับ ได้ที่เด่นสิบหน่วยนะครับได้ที่เด่นสิบหน่วยสองสูตรสามสูตรนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยเราได้ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก เรามาได้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็ไปตามแต้มเลยครับไปตามแต้มไปตามหลักเด่นเด่นทุกหลักนะครับ ไปตามแต้มไปตามเลขเด่นนะครับก็จะได้ตัวนี้ ตัวนี้จึงเป็น ตัวนี้ จึงเป็นตัวเน้นให้นะครับ ตัวเด่น เด่นนะครับตัวรองนะครับ ตัวรอง นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปกลับเอาเองนะครับไปกลับเอา ส่วนผมก็จะเน้นให้ตามสูตรแบบนี้ครับ สำหรับ สามตัวบน นะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่นะครับ ผมก็จะ สรุปไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ชมกันแบบ คร่าวๆตามนี้นะครับ สองตัวบนนะครับอันนี้สองตัวบนนะครับสองตัวบน เจ็ดชุดนะครับ เจ็ดชุด เอาไว้ให้พิจารณาเจ็ดชุดนะครับส่วนตัดเด่น ตัดเด่นไว้ให้ สี่คู่ตรงๆนะครับสี่คู่ตรงๆสองคู่โต๊ดนะครับ สี่คู่ตรงๆสองคู่โต๊ดและสามตัวบนอีกสองชุดนะครับสองชุดเน้นๆนะครับสองชุดเน้นๆนะครับ ก็จะให้ ดูเอ่อ ให้ไว้เป็นแนวทางตามนี้นะครับ ชุดรองชุดเด่นนะครับชุดรองชุดเด่นนะครับ ก็ จะฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณาไป เทียบกับ ท่าน อาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ ว่า จะไปตรงกับสูตรอาจารย์ท่านใดบ้างหรือเปล่านะครับ สูตร ทุกสูตรก็มาจากสถิตินะครับ มาจากสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ ผมก็ทำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ นำไปพิจารณา นะครับถ้าชอบก็นำไปลงทุน ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นโฆษณา เป็นเป็นโฆษณา ฆ่าเวลาไปนะครับ ก็เอานำวิธีคิดไปปรับสูตรไปปรับใช้เองก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบคิดคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะฝากแนวทาง ไว้ คือสองตัวบนสูตรใหม่นะครับเราเน้นที่สองตัวบนสูตรใหม่นะครับ และก็จะสรุปคร่าวๆจับชนนะครับจับชนสามสูตรแล้วมาชนกับชุดใหญ่นะครับจับสองตัวบนสามตัวบนไว้ให้ชมกันคร่าวๆครับ คือ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบก็ลองไปหาลอตเตอรี่ ไว้ดูนะครับดวงดีอาจจะมีโชคใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากขอฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แนะนำเพื่อนๆมากดติดตามในช่องหวยไทยพรายแก้ว เข้ามากดคอมเมนต์ให้กำลังใจและเข้ามาดูมาชมกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ